สวัสดีครับ นี่คือ NIKSAN นะครับ เอ็ม สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไซส์เล็กๆนะครับ ก็ฉีดน้ำมันหล่อลื่นเรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จะทดสอบก่อนส่งนะครับ ตัวปืนก็เป็นปืน blank gun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีจุกในลำกล้องนะครับ มีแกนเหล็กขวางในลำกล้องให้นะฮะ อันนี้เป็นทดสอบก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาทำเป็นคลิปสั้นทดสอบให้ชมนะครับ ตัวนี้จะต้องยิงลูกปลอกเงินนะครับ เท่านั้นนะครับ เขาชอบลูกปลอกเงินนะครับ เพราะถ้าลูกปลอกทองมันชอบยิงแล้วติดนะครับ ในโปรที่เราขายวันนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย แถมลูกหนึ่งกล่อง ห้าสิบ นัดนะครับ รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะ เอกสารกำกับการซื้อเดี๋ยวผมจะพับใส่ในกล่องให้คุณลูกค้าไปนะครับ แล้วก็เทสปืนให้ก่อนส่ง สองนัดนะครับ มา โอเคนะครับ ปืน blank gun นะครับ ยิงแล้วก็เสียงและแสงจะประมาณนี้นะครับ เป็นการทดสอบก่อนส่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่จัดซื้อเข้ามานะครับ ส่งให้ครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ